เผาข้าวหลามครับ เผาข้าวหลาม ครับตอนเย็น นะครับข้าวหลาม โอ้โหตอนนี้กำลังเผาข้าวหลาม นะครับไม่ค่อย จะเห็นหงเท่าไหร่ก็เลยเปิดแบต เปิดแซดเปิดแฟลช <laughs> เมื่อไรได้เด่น ครับตอนนี้กำลังเผาข้าวหลามอยู่ครับพี่น้อง ข้าวหลามกินใส่แรงละมือนี่ โอ้บ่เห็นหงเว้ยคำมา เอาพริกจักหน่อยก่อน พริกข้าวหลามก่อน พริกข้าวหลาม โอ้หอนหอน พริกข้าวหลามแล้ว เดี๋ยวก็จะได้สุกจะได้กิน มุมนี้รู้สึกว่ามันไม่แดงไม่เฉียว ครับตอนนี้กำลังเผาข้าวหลาม ไหนครับ
เดี๋ยวเราปอกไปเลยเนาะ
เอาไปเป็นกระบอกนี่เป็นไงรวด
เดี๋ยวปอกปอกนี่ไปเลยอ่ะ
เหรอ นะครับ
เดี๋ยวมันไปโน่นมาลงรังไปถึงให้ให้มัน
อ๋อ
ฉีกกินฉีกกินกัน
นี่ฟาร์มนะครับฟาร์มพ่อประกรณ์กำลังเผาข้าวหลาม ว้า จะสุกแล้วล่ะ บางกระบอกก็จะสุกแล้ว กระบอกเล็กๆสงสัยจะสุกแล้วล่ะดูท่า <coughs> กระบอกนี้ยังไม่นั่น <coughs> อันนี้เอาลงพื้นเลยเนาะ ดูสิครับ ดูข้าวหลาม เผาข้าวหลามครับ เผาข้าวหลาม ครับตอนเย็น นะครับข้าวหลาม โอ้โหตอนนี้กำลังเผาข้าวหลาม นะครับไม่ค่อย จะเห็นหงเท่าไหร่ก็เลยเปิดแบต เปิดแฟลชเปิดแฟลช <laughs> เมื่อไรได้เด่น ครับตอนนี้กำลังเผาข้าวหลามอยู่ครับพี่น้อง ข้าวหลามกินใส่แรงละมือนี่ โอ้บ่เห็นหงเว้ยคำมา เอาพริกจักหน่อยก่อน พริกข้าวหลามก่อน พริกข้าวหลาม โอ้หอนหอน พริกข้าวหลามแล้ว เดี๋ยวก็จะได้สุกจะได้กิน มุมนี้รู้สึกว่ามันไม่แดงไม่เฉียว